ก็จากเพื่อนๆที่เห็นในต้นคลิปนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคการบินโดรนของผมนะครับ ที่ไว้ถ่ายที่ดินนะครับ เพื่อที่จะ present ที่ดินให้กับลูกค้าของเรานะครับ เวลาเราไปถ่ายเพื่อที่จะแสดงขอบเขตให้เห็นอย่างชัดเจน และก็พื้นที่ของถนนอย่างชัดเจนนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการบินโดรนเพื่อจะถ่ายและเทคนิคในการตัดต่อบน Premiere Pro ครับผมและโดรนวันนี้ที่ผมใช้นะครับก็เป็นโดรนรุ่นใหม่ของ DJI นะครับ mini3pro ครับตัวนี้ รุ่นของผมจะเป็นรีโมท อาร์ ซี นะครับผมตัวนี้ ก็ได้มาในราคา สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ต้องทำใบอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ เราต้องหารายได้กับโดรนตัวนี้ครับผม อันนี้เราก็ทำการบินขึ้นได้เลยครับผม
Take off. Take off. Point has been updated. Please check it on the map.
เพื่อนๆว่าจะเห็นพื้นที่นะครับ ลองดูผมจะกดลงกล้องให้ดูนะครับ อ่านี่ครับพื้นที่ของเรานะครับผม คลิปนี้ผมก็จะยกตัวอย่างในส่วนการถ่าย บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบินขึ้นสูงไปอีกครับผม เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันยังเห็นพื้นที่ยังไม่ครบนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นไปอีก ถอยหลังไปอีกครับผม โอเค ขึ้นไปอีกนิดนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราเห็นพื้นที่โดยรอบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็กดอัดได้เลยครับผม เราพยายามที่จะ บินตรงๆไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ประมาณสัก สามสิบ วินาทีขึ้นไปนะครับผม เพื่อเราจะได้มี เวลาในการตีกรอบนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมเราต้องบินอยู่นิ่งๆแบบนี้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับผม โอเคนะก็เราไปเรื่อยๆครับผมอ่าตอนนี้อัดอยู่นะครับ โอเค สามสิบ วิแล้ว โอเค ผมทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของเส้นทางนะครับผม ที่เราทำเป็นตัวอย่างให้เห็นในคลิปนะครับผม เราเล็งไว้แล้วนะครับว่าเราจะใช้ในส่วนนี้ เราก็กดบันทึกไปครับผม เหมือนเดิมครับ ก็ใช้ประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับ เพื่อมีเวลาให้เราในการทำเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบ วินะครับ ก็พอก่อนนะครับผม ต่อไปแล้วก็บินเก็บบรรยากาศนะครับผม โอเค ตอนนี้เราผมจะลองบิน สไลด์ทางขวาแล้วก็จะหมุนแบบ เขาเรียกว่าวนๆแต่เป็นวิธีการแบบแมนนวลนะครับผม เริ่มครับผม โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการบินโดรนที่จะถ่ายพื้นที่แล้วก็บอกเพื่อนๆนะครับวิธีการทริคง่ายๆการตีกรอบพื้นที่และก็การแสดงจุด mark ต่างๆเพื่อให้ลูกค้านั้นเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับโอเคครับเข้ามาในส่วนของการตัดต่อกันดีกว่าครับผมง่ายมากๆเลยไปดูกันครับ โอเคเรามาดู footage แรกนะครับผมที่จะเอามานะครับ ที่เราบินไปนี้ที่ผมบอกว่า สามสิบ วินาทีนะครับผมตัวนี้นะครับเราดูเราต้องบินนิ่งๆไว้นะครับแต่ว่าสังเกตว่ารถก็ยังวิ่งอยู่นะครับเพราะเป็นวิดีโอเนาะอันดับแรกนะครับเราต้องใช้ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็เลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม ตีเส้นไปเลยก่อนนะครับผม หลังจากที่เราตีเส้นไปปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นคำว่า Effect ตัวนี้นะครับผมมันก็จะมี ตัวนี้นะครับ Fill ให้กดติ๊กออกครับผม มันก็จะเป็นกรอบแบบนี้นะครับ ให้กดติ๊กคำว่า stroke นะครับผมแล้วก็เพิ่มในส่วนของ stroke เข้าไป ใช่ไหมครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็น กรอบและนะครับผมแล้วทีนี้เราจะทำยังไงให้มันไปอยู่ตรงตาม ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับติ๊กตัวนี้นะครับก็คือตัว selection tool นะครับผมติ๊กปุ๊บ แต่มันไม่ตรงเหลี่ยมครับเราอยากให้มันเป็นตรงนี้นะครับให้คลิกที่ pen tool ขยับได้เลยครับนี่ ครับผม ตาม กรอบหรือพื้นที่ของเราได้เลยนะครับนี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกรอบทีนี้มันจะขึ้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้นะครับเป็นบาร์ข้างบนของเรานะครับ ก็ทำอย่างนี้อ่า นี่ก็ได้เลยครับผมถ้าสมมุติว่า อยากให้มันเกิดตรงนี้ นี่ครับผม ก็ทำได้นะครับผม ทีนี้เพื่อนๆอยากให้มันเป็นลักษณะเอ่อสี นะครับผมเพื่อนๆก็เข้าไปคลิกตรงนี้ก็ได้ครับปุ๊บนะครับมันก็จะเห็นเป็นลักษณะที่เราตั้งค่าไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสีขอบของตัวเส้นตัวนี้นะครับให้คลิกคำว่า stroke นะครับผม อยากเป็นสีอะไร สี แดงอ่อนๆโอเคอย่างนี้ก็ได้ครับผม นี่ปึ๊บ เพื่อนๆอยากให้ข้างในเป็นสี เขาเรียกอะไรนะ สีเขียวๆนะครับผม นี่ครับคลิกตรงให้คลิกตรงเส้นตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพิ่ม fill ก็ได้นะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆ อยากให้เป็นสี ฟ้าๆนะครับก็กดคลิกนี้ แต่ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมืดไปหมดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ คำว่า opacity นะครับ ตัวนี้ก็ได้ นี่ครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ ความโปร่งแสงของมันนะครับ ทีนี้อยากให้มันเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าวืบเข้ามานะครับ สไลด์เข้ามาแบบที่ตัวอย่างคลิปนะครับ ก็ครับผมไปที่ Effect นะครับ ไปที่ วิดีโอ แล้วก็ไปที่ Transform นะครับ ใช้คำว่า crop นะครับ เพื่อนๆไม่คลิกนี้ก็ search หาคำว่า crop ก็ได้ ถ้าเกิดผมผมทำแบบนี้ครับ ง่ายดี ปุ๊บนะครับผม เพื่อนๆก็จะได้ เอฟเฟกตัวนี้นะครับ ปุ๊บ crop มือนี้เพื่อนๆไปที่ เอฟเฟกของมันนะครับผม ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่า crop นี่ครับ crop left ซ้ายนะครับผม เห็นไหม นะครับผม นี้ ก็ mark จุดไว้ก่อนปึ๊บ หลังจากที่เราเลื่อนมาสักพักครับผม ให้มันเต็มอย่างนี้ก็ได้ ประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวลองเพื่อนๆลองคลิกดู ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะช้าไป เลื่อนเข้ามาหน่อย ช้าไปนิดนึง เลื่อนเข้ามาเลื่อนมา อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับผม นี่ก็จะเร็วขึ้นแหละ เรียบร้อย ประมาณนี้ครับผม นี่คือเทคนิคการ ตีกรอบนะครับผม จะเร็วกว่านี้ก็ได้ เหมือนเดิมแล้วก็ขยับ เข้ามาใกล้แล้วแต่ชอบครับอันนี้ แบบนี้ น่ะ เวลาเราตีกรอบแบบเนี้ยมันจะได้อยู่กับที่ครับผมถ้าเกิดสมมติว่ามันเกิดการหมุนขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูถ้า เส้นกรอบเนี้ย แล้วทีนี้มันเป็นลักษณะเหมือนหมุนๆอย่างเงี้ย นะครับผมมีคลิปหนึ่งที่ผมถ่ายแบบหมุนๆเนาะ เนี่ยครับผม ปุ๊บกรอบเราขึ้นมาก็จริงครับผม เราตีสมมติว่าเราตีไว้แนวนี้แหละแต่ทีนี้ โดรนเราเนี่ยคือหมุนไปหมุนมานะครับผมแบบนี้ แบบนี้ มันก็จะ กรอบเรามากรอบของเรานะครับก็จะอยู่ที่เดิมไอตัวพื้นที่ของเราหมุนไปเรื่อยๆดังนั้นเราก็ต้องมาทำเป็นการ keyframe ซึ่งจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้เวลามากขึ้นนะครับ ก็เลยแนะนำให้บินนิ่งๆไว้นะครับผม โอเคครับต่อไปเพื่อนๆจะตีเส้นถนนนะครับ ต่อไปเพื่อนก็ไปกดที่สี่เหลี่ยมเหมือนเดิม กับล่าอ้าวอันนี้มันยังเป็นสีเดิมอยู่ไม่เป็นไรเอาออกนะครับผม เหมือนเดิมครับเพื่อนๆตีปุ๊บ ใช้ ตัวนี้ครับ Pen tool ขยับ อันนี้ผมจะตีถนนแค่เส้นเดียวนะครับผม แล้วก็ตีเหมือนเดิมครับให้มันตรงกับเส้นถนน ถ้าทีนี้เพื่อนๆอยากให้มันเป็น สีแดงนะครับ ไม่เอา stroke ก็ได้นะครับเอา stroke ออก เอานี้ แล้วก็เอาให้มันเป็น สีแดงอันนี้แล้วแต่ชอบ เลยนะครับผม ของผมใช้สีแดง โอเค เพื่อนๆลองดูมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ปึ๊บ เห็นไหม ปึ๊บ ไม่เป็นไรครับต่อไปเพื่อนๆจะทำยังไงก็ใช้เทคนิคเหมือนเดิมครับผม crop ลากมาใส่ปึ๊บ กดที่เอฟเฟกต์ด้านนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ crop เหมือนเดิม left เหมือนเดิมเห็นไหม ปึ๊บ กด mark ไว้ ขยับเข้ามานิดนึง นะครับผมแล้วก็ กดกลับมาเป็นเหมือนเดิม ดูครับผม ปิ๊ชนะ นี่นะครับ ปรับความโปร่งใสตรงนี้นะครับที่เป็นรูปไอ้หมากรุกหมากรุกนี่ นี่เห็นไหมมันจะเห็นเส้นถนนด้วย เห็นรถด้วย แบบนี้ ฟึบ เพื่อนๆก็เขียนชื่อถนนลงไปนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับการบินโดรนแบบถ่ายพื้นที่ทำสีถนนนะครับบ่งบอกพื้นที่ต่างๆนะครับไว้สำหรับนำเสนอการขายที่ดินต่างๆนะครับก็คือเราเอาทักษะพวกนี้นะครับไปรับจ้างบินโดรนเพื่อให้กับลูกค้าที่จ้างเราไปถ่ายเราซื้อโดรนมาแล้วเราก็ต้องหารายได้กับมันบ้างตอนนี้แม้ว่าตอนนี้เราซื้อมาใหม่ๆก็ยังไม่มีคนจ้างนะครับทำให้เขารู้สึกว่ามันว้าวขึ้นมานะครับไม่ใช่แค่บินไปถ่ายเฉยๆนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ซื้อโดรนมาใหม่แล้วก็ไม่ใช่แค่บินเล่นอย่างเดียวก็สามารถเอาโดรนเนี่ยไปใช้ประโยชน์แล้วก็หารายได้ให้กับเราได้ครับผม ก็วันนี้ไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสวัสดีครับ